สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ 10 สรรพคุณและประโยชน์ของหน่อไม้กินถูกวิธีสุขภาพดีมากกว่าเสียแน่นอนค่ะ หากเอ่ยถึงหน่อไม้ คุณจะนึกถึงประโยชน์หรือโทษของมันมากกว่ากัน เชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะบอกว่าการกินหน่อไม้นั้นไม่มีประโยชน์และมีโทษต่อร่างกายด้วย เพราะนั้นมีความเข้าใจกันว่าหน่อไม้นั้นเป็นของแสลง จะทำให้เกิดอาการปวดข้อหรือข้อเสื่อม หรือคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานกินไม่ได้ หลายคนจึงกลัวและไม่นิยมกินผักชนิดนี้กันมากนัก หน่อไม้มีประโยชน์หรือโทษกันแน่ แต่ความเป็นจริงแล้วในกรณีของอาการปวดข้อหรือข้อเสื่อมนั้นจะเกิดกับคนที่ป่วยเป็นโรคเกาต์ดังนั้น คนที่มีสุขภาพปกติหรือแม้แต่จะมีอาการปวดข้อจากสาเหตุอื่นๆก็ตาม สามารถกินหน่อไม้ได้ตามปกติ ส่วนคนที่เป็นโรคเบาหวานยิ่งไม่ต้องกลัว เพราะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าการกินหน่อไม้ จะมีผลกระทบใดๆในกระแสเลือดรวมทั้งคนที่ป่วยเป็นโรคตับหรือมีอาการตกขาวก็สามารถกินหน่อไม้ได้อย่างสบายใจเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ดี นอกจากคนที่ป่วยเป็นโรคเกาต์ไม่ควรกินหน่อไม้แล้ว คนที่ป่วยเป็นโรคไตเสื่อมก็ไม่ควรกินเช่นกัน เนื่องจากหน่อไม้ จะทำให้ร่างกายผลิตกรดยูริกในปริมาณที่มากเกินไป ซึ่งส่งผลเสียทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนต่อกลุ่มคนที่ป่วยเป็นโรคเกาต์และโรคไตได้ค่ะ ในทางตรงกันข้ามหากใครที่ไม่ได้ป่วยเป็น2โรคต้องห้ามนี้ ก็สามารถกินหน่อไม้กันได้อย่างอร่อย แถมยังได้ประโยชน์ต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าไปรู้จักกับสรรพคุณและประโยชน์ของหน่อไม้กันดีกว่าค่ะ 10 สรรพคุณของหน่อไม้และประโยชน์ในการรักษาโรค 1. หน่อไม้ช่วยร่างกายผลิตกรดอะมิโน กรดอะมิโนเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายแต่ไม่สามารถจะสร้างเองได้ ต้องได้รับจากการกินอาหารเท่านั้นและหน่อไม้ ก็เป็นผักที่มีส่วนช่วยในการผลิตกรดอะมิโนหลายชนิดที่ร่างกายต้องการได้ 2. หน่อไม้มีเส้นใยอาหารมากโดยส่วนของหน่อไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดส่วนเส้นใยอาหารที่เหลือจะไปอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ ซึ่งช่วยขับกากและสารพิษที่ตกค้างออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้น ทำให้ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และท้องไม่ผูกด้วย 3. หน่อไม้ นอกจากมีเส้นใยอาหารอยู่มากแล้วยังมีน้ำตาลอยู่น้อยด้วยดังนั้น คนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรืออยากลดน้ำหนักสามารถกินหน่อไม้ได้อย่างสบายใจ เพราะน้ำหนักไม่ขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ 4. หน่อไม้ช่วยปรับสมดุลในร่างกายได้ ทางการแพทย์แผนจีนถือว่าหน่อไม้เป็นผักที่มีฤทธิ์เย็น จึงมีสรรพคุณช่วยแก้อาการร้อนต่างๆได้ดี หากรู้สึกว่าร่างกายร้อนเกินไป ก็ให้กินหน่อไม้ จะช่วยปรับสมดุลในร่างกายได้ และยังช่วยแก้กระหาย แก้ไอ ขับเสมหะ บำรุงกำลัง 5. หน่อไม้มีโปรตีนสูง แสลงต่อคนที่เป็นโรคเกาต์เท่านั้น และมีคุณค่าทางสารอาหารพอๆกับเห็ด จึงมักนิยมนำมาใช้ประกอบอาหารสำหรับคนที่กินมังสวิรัติหรือกินเจอีกด้วย 6. หน่อไม้ อุดมไปด้วยฟอสฟอรัส ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโต ซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอ และมักอยู่รวมกับแคลเซียม ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง 7. หน่อไม้ อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ที่มีหน้าที่ในการช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง ป้องกันและรักษาภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ร่างกายไม่อ่อนเพลียง่าย 8. หน่อไม้ มีวิตามินซีในปริมาณมาก ซึ่งจะช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก และยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของริ้วรอยก่อนวัย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย 9. หน่อไม้ มีวิตามิน B6 มีหน้าที่สำคัญ คือช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกาย ช่วยในกระบวนการสร้างฮีโมโกลบิน และทำให้ระดับน้ำตาลในโลหิตคงที่ 10. หน่อไม้ อุดมไปด้วยสังกะสี ช่วยให้ระบบการทำงานในร่างกายเป็นไปอย่างปกติ และคอยซ่อมบำรุงระบบเอนไซม์และเซลล์ต่างๆ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารจากหน่อไม้อย่างเต็มที่ หน่อไม้สดจะมีสารอาหารมากกว่าหน่อไม้ดอง อาทิ ในหน่อไม้ดองนั้นมีแคลเซียมน้อย ส่วนหน่อไม้สดจะให้พลังงานมากและมีไขมันน้อย รวมทั้งก่อนนำหน่อไม้สดมาปรุงอาหารต้องล้างให้สะอาด ต้มให้สุก 20-30 นาทีจำนวน1ครั้ง หากเป็นหน่อไม้ดอง ต้มให้สุก 15-20 นาทีจำนวน2ครั้ง จะช่วยป้องกันเชื้อโบทูลินัม และลดสารไซยาไนด์ลงได้ 100% ทีนี้เราก็กินหน่อไม้ได้อย่างอร่อย ได้รับทั้งประโยชน์และสรรพคุณจากหน่อไม้อย่างเต็มที่ ปลอดภัย และดีต่อร่างกายของเราด้วยค่ะ และนี่ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้กันค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล สุขภาพดี ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ